ใจเนี่ยพอกรีดแล้วมันมาอย่างนี้ก็ใครได้อยู่ ถึงจะออกไม่เต็มแต่ออกให้เห็นมันก็ยังดีแล้วน่ะ
ใช่คนเรานะ
เออ
ใช่ไหมคนเรานะเรามองกันให้ให้ออกนะ
เออ เออ
มองกันให้ออกไม่ใช่มาคุยว่า
เออ
ฉันดีฉันดีฉันดีนะ
จวดลงไปแล้วไม่มาเลยเนี่ยนี่อันนี้แค่ฉีดเฉยๆนะเนี่ย
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำบางต้นมาแล้ว
มาแล้วครับจะไม่มา
อืม
มาแล้วครับจะไม่มา
มาแล้ว อืม มาแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ยไหลแล้วเนี่ยคุณลุงถ้ามันเป็นอาการแบบนี้นะฝาเขียวอย่างเดียวเลย
เออ
ถ้าถ้าเป็นอาการไหล ออกลิ้นตรงนี้ได้นะหรือเอาลิ้นมาตอกได้เนี่ยนะจากที่เราว่าทาแดงสามครั้งแดงสองครั้งแดงแดงทิ้งไว้สามวันแดงทิ้งไว้สามวันนะ
อ่า
เราไม่ต้องไปทาแล้วเราฝาเขียวเลย
เออ จำเด้อ
จำไว้ด้วย
มาแล้วมาแล้ว ต้องใส่แว่นก่อนเหมือนกันผมไม่ใส่แว่นไม่กรีดไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไม่มีซึมนะมีซึมนะ
ตรงต้นนั้นลองเลยได้ไหม
นี่ก็ถือว่า เริ่มมี
เริ่มมาแล้วเนี่ย
เริ่มมีเหตุผลน่ะ
ครับ
ว่าที่เราฉีดไปสองเที่ยวอ่ะ
ครับ
มันเริ่มให้ให้อะไรกับเราแล้วเนี่ยพลังงานพลังงานมันเริ่มมาให้กับเรา
อันนี้ยังขนาดพอดีไง
อืม
ก็จะสามครั้งที่สามแล้ว
เนี่ยเนี่ย เริ่มเริ่มมีพลังงานเริ่มเริ่มมีแล้วเนี่ยเนี่ย เหมือนว่าเหมือนเหมือนเหมือนว่าเขาจะจะเริ่มขยายท่อให้เราอ่ะเหมือนก็มีพลังงานผุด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 แล้วก็เริ่มขยายท่อให้เราเรายังไม่ได้เอาฝาเขียวทาไง
อืม ยังครับ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาฝาเขียวทาได้เลย ไหนๆก็
เอาแปรงมาปะ
ไม่ไม่แปรงผมมี
อืม
เนี่ยพกมา <laughs> ขออนุญาต ผมทาทิ้งไว้ก่อนไหนๆเราเปิดแล้วไงการลาการลาไปในตัวด้วยนะที่ผมทาเนี่ย
เออ
การลาไว้ด้วย คือเราทาปิดหน้ามันซะ แล้วเราก็สบายใจเรา
อืม
อย่างนี้เราทาปิดหน้า
เขาแปลกยาเราเนี่ยทำให้เป็นฟอง <laughs>
<laughs> ไหวครับ ใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา ไม่มีคนพูดเหรอฮะ
เขาเขาเห็น
อ๋อ
ตัวยาเราได้
อ๋อ เวลาทาแล้วใช่ไหมเดี๋ยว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 มันซึมไปหมดเลยนะเราทาทิ้งไว้ทั้งนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ซึมไปหมดแล้วครับไม่เป็นไรหรอกอันนี้ที่ผมทาทาปิดหน้าคือผมป้องกันราไปในตัวด้วยเดี๋ยวมันแห้งปุ๊บก็เคลือบเลยไว้ให้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นเชื้อราอะไรนะครับ
คือ คือมัน
อันนี้เขาเขาเขามีมีคนมีคนพูดเหรอคุณลุง
เขาเห็นไงเขาเห็นว่าไอ้ตัวยาเราที่ทาใหม่ทำไมมันเป็นฟอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ไม่คนอื่นนะ
ครับ
ไม่ใช่เรานะ
บ่อที่เขาผ่านมาเนี่ยนะเขาตอนเราทาแล้วเขาเห็นนะ
อ๋อ อ๋อ ครับอ๋อ
เขาบอกเอ้ายาคือเป็นฟองงี้แหละ ผมเลยบอกเป็นสารอินทรีย์
อินทรีย์เราไม่ใช่สารเร่ง เราไม่ใช่สารเร่ง เราก็อาศัยว่าเรา เราต้องการให้เขาซึมซึมเข้าไปเร็วๆด้วย นะฮะ เมื่อก่อนนั้นมันจะข้นกว่านี้นะของผมนะ แล้วตอนนี้มันมันซึมยากมันซึมช้าผมก็เลยต้องปรับให้มันซึมเร็ว
อืม
ปรับให้มันให้มันซึมเร็ว เนี่ยแค่นี้เราก็สบายใจแล้วไม่ต้องไปซีเรียสแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาเป็นเชื้อโรคเชื้อราตามหลังเราเพราะเราคงไปเปิดหน้าเขาเมื่อกี้นี้ ที่เปิดไม่ใช่เราต้องการทดสอบมัน ต้องการดูว่ามันเดินให้เราไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่พอพอเห็นละเห็นเข้าโครงละ เดี๋ยวฉีด ต่อไปนี้
ท้ายจะออกดีเพราะว่า กรีดลึก
ใช่ไหม
ครับ
อ่า
ข้างบนนี่แผ่วก็เลยดูช้าอยู่
ครับ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่า
โอ้เดี๋ยวแล้วเราพ่น เอาโคนเปียกอย่างเดียวให้มัน
นี้เราพ่นไปสองรอบ แบคโพชุดสามสหาย
ครับ
ครับ เดี๋ยวนะ คือพูดกันง่ายว่า ไอ้แผลบนนี่คือกรีดไม่ไม่ไม่ได้กรีดมานานแล้วใช่ไหมครับไม่ไม่เราไม่ได้กรีดมานานแล้วเนาะ
ไม่มีเลย ครับ นานแล้วครับ
นานมากเลยนะ
ครับ คือตั้งแต่ตายนึ่งปุ๊บก็ทิ้งเลยก็โห
แต่ ทิ้งเป็นเป็นปีไหมครับเป็นปีไหม
เกือบเกือบแล้วเนาะ
เกือบเกือบปีแล้ว
เกือบปีนะอ่าเกือบปีแล้วนะ
เกือบปีแล้วครับ
แต่อันนี้เราพ่นสามสหายไปสองรอบ
สองรอบ
รอบหนึ่งห่างกันกี่ครั้งครับไอ้กี่วัน
อ่าห้าวันเอง
รอบหนึ่งห่างห้าวันตีเฉลี่ยแล้ว ตีสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเรามาพ่นทีเนาะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งมาพ่นทีก็ถือว่าเป็นสองรอบแล้ว
ครับ
โอเค ผมผมผมกำลังเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมันนิดๆหน่อยๆมันยังไม่เต็มที่มาก คุณลุงจะเห็นว่าตรงจุดนั้นอ่ะมันเดินละน้ำยางมันเริ่มไหลละ
อืม
แต่อันเนี้ยข้างบนเนี่ยยังไม่ไหลเลยแล้วก็กำลังมีปุดปุดโผล่นิดๆหน่อยๆออกมานะครับเริ่มเริ่มให้ให้เราเห็น
อ่าเริ่ม
นะครับแล้วเนื้อไม้เขาก็เริ่มสดขึ้นนะ
อืม สดขึ้น
นะเนื้อเนื้อไม้เขาอะ ผิวเนื้อไม้อะ
<coughs> เริ่มไม่แห้งอ่ะ
อ่าไม่แห้งนะใช่ไหมน้องเห็นเห็นเหมือนพี่เนาะเออ <laughs> เราเราอยู่มีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนานๆเนี่ยเราคุยอะไรมันจะได้ชัดเจนนะ
ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์มาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้หรอกว่าเราคุยกันเรื่องอะไรกันแต่ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าเนี่ยทำไมผม ถึงอยากจะลองเปิดดูทำไมผมถึงอยากจะเห็นมันเห็นพฤติกรรมมันแล้วเดี๋ยวพอเรายิ่งเรา เราเอาฝาแดงมาทาเอาฝาเขียวมาทามันจะขยายท่อให้เราแล้วไงครับ
อืมอืม
เนี่ยมันจะประมาณนั้น เนี่ยตอนนี้เราถือว่าตอนนี้เราเรากำลังเห็นพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงให้เรา
หน้านิ่มไหม อืม
ถ้าฉีดไปแล้วนิ่มแน่นอน ถ้าฉีดไปสองครั้งแล้วเปลือกมันจะนิ่มเอามาแล้วอ่ะคุณลุง เนี่ย
อืม
ทำเองนะกรีดเองนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเล่นกลนะ นี่มาแล้วถึงท่อพอกรีดถึงท่อแล้วมาเลย
อืม
เห็นไหม นี่เจ็ดวันนี่ตีถ้าเอาทีไว้เล็กกลมๆนะเจ็ดวันเจ็ดวันเนาะ
อืม
เจ็ดวันเจ็ดวัน ได้ผลนะฉีดแค่เจ็ดวันเจ็ดวันนี้ยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะยังไม่ได้เอาลงแดงยังไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่า ยัง ไม่มีแตะเลยครับ
ไม่ได้แตะเลยเนี่ย
อ่ามีแต่ฉีดอย่างเดียวเนี่ย
เนี่ย นี่ไงเกิดเกิดภาพให้ให้เรา อ่ามีความหวังแล้ว เกิดภาพแล้วเหลืออย่างเดียวขอให้
อืม ฉีดออกเนาะ
โคนฉีกออกมา
อืม
ฉีกที่เราฉีกโครงสร้างออกมาเนี่ย คือเราต้องการให้เขาแตกราก แตกรากฝอยพอแตกรากฝอยพวกพวกรากพวกนี้เขาจะหากินปุ๋ย ผิวดินหมด นะครับเขาจะเขาถึงบางคนเนี่ยถึงใช้ใช้หว่านปุ๋ยเลยไง
อ่าอ่า
เพราะเขารู้นี่ว่ารากฝอยเนี่ยมันกินปุ๋ยปุ๋ยใช่ไหมฮะเขาก็หว่านหว่านเลยแต่เขาลืมไปพอน้ำมามันไปหมดเลย
ใช่
ไปกับน้ำหมดเลยมันเขาก็เลยบอกว่าให้ฝังตามสี่จุดอย่างที่ว่าใช่ไหมอ่านั่นแหละคือเขาฝังดินไว้พอถึงเวลาอ่ามีน้ำล้างน้ำก็ไปละลายปุ๋ยแล้วรากเขาก็จะวิ่งไปไปไปกิน
อ่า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  ไม่เอาเอง
นะอย่างนั้นถูกต้องการทำแบบนั้นคือถูกต้องไม่ใช่ว่าผิดแต่ของเรานี่เล่นระเบิดรากเลยคือคือเราต้องการรากใหม่ ให้มาหายใจพอหายใจก็เหมือนปากเราอ่ะไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็กินอร่อย
อ่า
นะในหลักการนั้นตอนนี้พอเราฉีดไปสองอันปุ๊บมันมีพลังเลย เนี่ยไปฉีดไปสองครั้งเนี่ยเริ่มมีพลังเลย แต่มั่นใจนะว่าเปลือกนิ่ม รู้เลยนะ <laughs> รู้เลยนะ
ง่าย แล้วทีนี้เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะสั่งอยู่แล้วก็เลย ฉีดต้นอื่นไปก่อนนะ กล่าวว่าเดี๋ยวเราได้สั่งมาอีกนะ
ครับ
แล้วจะดูผลต่างแบบที่ท่านว่าเนี่ย
ครับเนี่ยเนี่ย
ระหว่างไอ้พวกที่ไม่เป็นนะ
ครับ
กับการให้ปุ๋ยเราดูซิมันจะต่างกันไหมเพราะระเบิดเหมือนกันนะ
ดูที่มันต่างกันยังไง อ่ะคุณลุงไปดูใกล้ๆ
นะ เนี่ยต้นนี้ ออกมาเยอะอยู่นี่
คือประโยชน์ของพวกเราทั้งนั้นน่ะ
นี่
โอ้โห
จุดเลยเนี่ย ต้นมาแล้ว
มาแล้วครับจะไม่มา
อืม
มาแล้วครับจะไม่มา
มาแล้ว อืม มาแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ยไหลแล้วเนี่ยคุณลุงถ้ามันเป็นอาการแบบนี้นะฝาเขียวอย่างเดียวเลย
เออ
ถ้าถ้าเป็นอาการไหล ออกลิ้นตรงนี้ได้นะหรือเอาเอาลิ้นมาตอกได้เนี่ยนะจากที่เราว่าทาแดงสามครั้งแดงสองครั้งแดงแดงทิ้งไว้สามวันแดงทิ้งไว้สามวันนะ
อ่า
เราไม่ต้องไปทาแล้วเราฝาเขียวเลย
เออ จำเลย
จำไว้เด้อ
มาแล้วมาแล้วจริงๆต้น
เนี่ยมาแล้วมาแล้วจริงๆอันนี้มาต้นนี้มาแล้วนี่ใจชื้นเลยผม
นู่นต้นนู้นก็มาแล้ว
อืม
อ่า
ไหนนั่นนั่นน่ะนั่นเนี่ยใจชื้นเลยเนี่ยเผลอๆเดี๋ยว ทาทิ้งทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมากี่ไหลเต็มที่เลยไหลเป็นจอกเลยเอาลิ้นลงได้เลย
อืมบางต้นมาเต็มที่แล้ว
เนี่ย ให้มีพลังงานเถอะผมขอพลังงานก่อนตอนนี้
<laughs>
เนี่ยให้มีพลังงานก่อน
มาแล้ว เริ่มมาแล้ว โอ้ มาแล้วท่าน บิดเดียวแล้วน่ะ
อืม อันนี้ถือว่ามาแล้ว
มาแล้วครับเนี่ยนี่ก็มาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ในเรื่องนะ
ได้เรื่องได้เรื่อง โอ้ใจชื้นเลยผม ไม่เสีย ไม่เสียเครดิตพี่พี่พี่โก้พี่โก้คุยนักคุยหนาไว้ ให้ลองดูให้ลองดู
มาแล้วมาแล้วมาจริงนะ
อืม พี่โก้บอกว่า ช่วยสวนน้องสาวหน่อย
ของผมยังเป็นน้อยกว่าแกไง
อ่า
ยังโชคดีเนี่ย
โชคดีที่เรายังไหวตัวทันแต่ของแกนี่คือคนงานเล่นป้ายยา
อ่า
ของเขาเนี่ยหนักกว่าของของเรา
อืม
ของเขานี่โดนป้ายยา นะฮะจนเปลือกแตกเลยอ่ะ
มาแล้วทุกต้นแล้ว
โอ้โห
มาน้อยมามากแค่นั้นเอง
สุดยอด
ได้แล้วได้แล้วได้เรื่องแล้ว ปีหน้าเปิดได้หมดเลยเนี่ย ปีนี้พักไว้ก่อน
อันนู้นก็อันนู้นก็มาแล้วนะอันนู้นก็มาแล้วนะ
มาแล้วครับนะ
อืม สุดยอด
ใช้ได้ ชัวร์ครับท่าน
อ๋อแสดงว่าสามสหายสามสหายนี่เป็นเหตุนะ
ใจชื้น อ่า
สังเกตได้เลยนะ
ใจชื้นแล้ว
สามสหายนี่ แล้วถ้ามาอย่างนี้อย่างที่ผมบอกยังไงก็ต้องฝาเขียวนะคุณลุง
อ่า
ทาทิ้งไว้ สองวันสักสองวันก็จะสองวันสามวันทิ้งไว้หรือถ้าปิดไว้เลยก็ได้เพราะว่าถ้าเราจะไม่กรีดก็ไม่กรีดก็ปล่อยไว้เลยแต่เราอาศัยมาพ่นบ่อยๆ
อ่า อ่า
เพราะว่าเรานั่นแต่ว่าที่ผมทาไว้ให้คือการลาไว้ การไม่ให้เกิดเชื้อรา
ผมก็จะ ปีหน้าน่ะเอา โหตรงนู้นหยดดีด้วยซ้ำน่ะ
นะ
บางช่วง
โอ้ยน่าไหลเลยนะน่ะคุณลุง
อ่า โอเคแล้ว นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาทุกๆนั่นเหมือนกันนะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้อันนี้อาจจะยังไม่มายังขาดอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขามีพลังงานของเขาก่อน
ขาด อ่า
ให้เขาให้มีพลังงานในการขับดันก่อน
เริ่มมาแล้ว
อ๋อ โอ้นี่ไหลแล้วเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เริ่ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไหล
อ๋อตอนนี้ไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนทาไปก่อน
จะได้
อ่า
ชัวร์แล้ว
อ่า อันนี้ทาแล้วทำไมเป็นฟองนะ
เอาเขาสงสัยไง ว่าน้ำยาเราคือเป็นฟองนะ เนี่ยตอนเราทาแล้วเขาผ่านเขาเห็นไงว่ายาทำไมเป็นฟองนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไอฟอไอฟองอากาศไอเขาเรียกออกซิเจนมันนะมัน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 แตกเนาะความแตกมันก็ซึมเข้าไปในนั้นของมัน
อ่าจะไม่เห็น
ก็จะไม่เห็นเลย
อ่า
ก็มันจะหายซึมเข้าไปในนั้น
ครับ
หายซึมเข้าไป
นี่มา
โอ้โหมันจ๊อกเลยนะ
อันนี้ก็มาแล้วเนี่ย
นี่
อันนี้นี่ พ่นสองครั้ง
นี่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 
สองครั้งพวกนี้นะอันนั้นครั้งเดียว
อ๋อ
ตัวนั้นครั้งเดียวนะ
ครับ
คือตอนนั้นผมจะเน้นเรื่องตายนึ่งก่อน
อืม
อันดับแรกเนี่ยที่ตายนึ่งจะได้สองรอบหมด
ครับ อันนี้อันนี้ถือว่าไหลดีปกติเลยนะ
อ้าวเริ่ม อ่า
ไหลไหลมีพลังงานนะเนี่ย
อ่า แต่ว่าต้นนั้นดูต้นนี้ก็ยังเนี่ย
วันนี้เวลาก็เที่ยงเที่ยงสี่สิบห้าตอนนี้ต้นเนี้ยเที่ยงสี่สิบห้า
อ่า
อู้การไหลออกติ๋งๆเลยอ่ะ ออกติ๋งๆเลยอ่ะหยดเลยอ่ะปกติมันหยดอย่างนี้ไหม
อาจจะน้อยกว่านี้ครับ
เหรอ
ต้นนี้นะเฉพาะต้นนี้นะ
เพราะ เฉพาะต้นนี้นะแต่ว่าเราการการฉีดเราคือฉีดสามสหายไปครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
แล้วทาฝาเขียวอะไรยัง
อ๋อยังไม่เคยทา
ยังไม่เคยทา
ทุกอย่างยังไม่ได้ทาเฉพาะฝั่งนี้นะ
ครับ
ฝั่งนี้แต่แต่เนี่ย ต้นนั้นน่ะพ่นครั้งเดียวเนี่ย
ครั้งเดียวจนมีพลังงานแบบหยดอย่างนี้เลยนะ
อ่าเนี่ยแต่ก่อนก็จะหยดน้อย
โอ้โห
ที่ผมว่ามันคือตอนลูกมากรีดลูกเลยบอกว่าหน้ายางอ่อน
อ่าเพราะเราหลังฉีดไปอ่ะหน้ายังจะนิ่มใช่ครับ
อ่า อ่าที่ที่มากรีด
ใช่ใช่หลังฉีดไปนะหน้ายังจะนิ่ม
อ่าเนี่ย พวกนี้เนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยจะได้ ฉีดครั้งเดียวหมดแต่เจอเครื่อง
โอ้โห
ยาย่าเนาะ
ครับ
จะแฉะ พูดง่ายจะแฉะ
อืมแต่แต่แต่มันได้ผลเยอะนะเพราะว่ามันได้มันมันได้ประโยชน์เยอะเพราะว่าเขาซึมลงดินเยอะ
อ่า อ่าแต่พวกที่ไม่ได้แฝงนี่จะได้สองครั้งหมดเพราะผมเน้นตัวนี้ไงที่ว่าเนี่ย
อืมอ๋อ
คือที่เอายาท่านมาเนี่ยผมจะแก้เรื่อง
อืม
ไต
แต่นึ่งก่อน
ทายางไตนึ่งก่อน แต่อันนี้เลยอยากลองไอ้ต้นอื่น
อืม <laughs>
พอยาอยู่กับตัวแล้วเนาะผมก็เลยอยาก
ใช่ก็เลยลองพ่นดู
อ่าว่าจะมันจะต่างกันไหมอย่างเงี้ยนะ
ครับ พอพอพอเห็นความต่างแล้วตอนเนี้ยผมเห็นแล้วเห็นว่าความต่างเนี่ย
อ่า เนี่ย
นะจะไอ้แก้ก็แก้ไปไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นต้นปกติก็หยดหยดหยดไป
อ่า
เราก็เห็นภาพแล้ว
เนี่ยมันมาไงที่ผมว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยจากไหลน้อยๆเนี่ยเนี่ย
ครับ
เริ่มเริ่มเออ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้ เพิ่งกรีดเมื่อวานนี้
อ๋อ
กรีดวานตอนเย็น
เนี่ยมันมันเที่ยงมันเที่ยงสี่สิบห้าตอนนี้
อ่า
เที่ยงสี่สิบห้ามันก็ยังมันไหลดีด้วยอากาศดีด้วย
ต้นที่มาเต็มที่มาแล้วเนี่ยที่ตายนึ่งนะ
โอ้ครับ
แต่บางต้นก็ ต้องอย่างท่านว่ามันยังไม่
ครับ เนี่ยเนี่ยไอ้ต้นที่เรานั่นน่ะไหลจ๊อกเลยนะคุณลุง
ยังน้อยเกินไป เออก็ถึงว่าเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาแล้วเนี่ย
เนี่ยมันไหลมากเลยนะไอ้ต้นเนี้ย
เออเนี่ย
น่ะไหลมากเลยนะมันผิดสังเกตนะ
เออ
มันผิดสังเกตที่ว่าคุณลุงบอกอ่ะ
เออ จะไม่ออกเลยอ่ะ
จะไม่ออกเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยมันไหลจ๊อกลงลงพื้นเลยนะ
เออ
เนี่ย
มาถึงว่าไง
เออ
ได้ผลไง
<laughs>
ก็เนี่ยที่ให้แฟนสั่งมาอีกผมจะ หนึ่งจะมาซ้ำพรุ่งนี้แล้วก็จะเล่นในพวก
โอ้
ที่ไม่นั่นนะ
อย่างนี้นะอุ่นใจแล้วนะนะ น้องชื่ออะไรนะ แบงค์แบงค์เห็นอย่างนี้แสดงว่าผมไม่มาหลอกนะนะผมไม่มาหลอกนะพ่อพ่อก็เห็นแล้วนะ
อ่า
เออ
ออกไหมต้นนะ
โอ้ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูต้นนั้นกัน เดินไปดูต้นนั้นกัน
ถ้าอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ใครแล้วอยู่ ถึงจะออกไม่เต็มแต่ออกให้เห็นมันก็ยังดีแล้วน่ะ
ใช่คนเรานะ ใช่ไหมคนเรานะเรามองกันให้ให้ออกนะ
เออ เออ
มองกันให้ออกไม่ใช่มาคุยว่า
เออ
ฉันดีฉันดีฉันดีนะ
จวดลงไปแล้วไม่มาเลยนี่นี่อันนี้แค่ฉีด
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย จากก็ไม่เคยออกนะต้นนี้นะ
ฮะ
แต่ตอนนี้เริ่มออกหัวแล้วเหลือทางกลางยังไม่ออกท้ายออกกลางยังไม่ออก
อ่า
ก็แสดงว่า ได้ผล นี่ฉีดไปกี่เที่ยวครับสามสหาย
สองครั้งอะ
สองครั้งเหมือนกันเจ็ดวันเจ็ดวัน
ถ้าถ้าถ้าตายนึ่งนี่จะโดนสองครั้งหมด
สองครั้งหมดอ๋อ
ยกเว้นต้นที่ แฝงกระโปะ
อืม
ที่ว่านะผมจะมาเน้นเรื่องยางตายนึ่งก่อนไงอันดับแรกเนี่ย
อ๋อครับครับได้ได้ได้ โอ้
แล้วทีนี้เห็นว่า จะสั่งยามาอีกนะผมก็เลยเอาเอา
เดี๋ยวคุณลุงขอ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 ถ่ายหน้าหน่อยนะเดี๋ยวขออ่านนิดนึง
เอา
คือคือคือ คือที่ผมพูดเนี่ยคือมัน แม่มันพูดแล้วมันผมตื่นเต้นไปกับคุณลุงด้วยเนี่ย
<laughs>
เอานะไหนนะ จริงๆแล้วยังไงนะคุณลุงตรงเนี้ยเรา
ไม่ออก
ไม่ออกเลย
อ่า
อ่า
ตรงนี้จะไม่ออกเลย
แล้วแล้วเราก็เรากำลังจะบอกเลยว่าเรากำลังทดสอบฟื้นฟูมันใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ทดสอบฟื้นฟูตอนนี้พอเราทดสอบฟื้นฟูปุ๊บเราก็พ่นไปสองเที่ยว
สองครั้ง
สองครั้งคือสามสหายชุดสามสหายนะ
อ่า
พอเราพ่นไปสองเที่ยวปั๊บแล้วเรามากรีดดูอย่างที่น้องแบงค์บอกเปลือกนิ่ม
อ่า
อ่าอันนี้อาการของมันก็คือเปลือกนิ่มแล้วก็
เปลือกนิ่มแล้ว
แล้วก็เริ่มเห็นเริ่มออกแล้วเริ่มเห็นแล้วนี่คือเห็นข้างๆนี่เลยนี่ต้นนี้
เริ่มออก อ่า อ่า ถึงจะออกหัวเยอะ
ครับ
ตรงกลางไม่ออกแต่ก็ถือว่าไหลแล้วไง
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ามันก็ยัง
ประสบความสำเร็จแล้วโอ้โหคุณลุง
อ่า ใจก็ชื้นน่ะ เนาะ
<laughs> ไม่ได้เสียเงินฟรีนะ
ใช่
ที่เราคุยเนี่ยเราไม่เสียเงินฟรีนะ
อ่า
เราเราไม่ได้เสียเงินฟรีเราเราทำแล้วเรา
อ่า
มันคุ้มค่าเงิน
คุ้มค่าเงินแบงค์พวกนี้เนี่ยแบงค์ต้องเอาฝาแดงมาลง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
แบบที่อาว่าเนี่ยต้องเอาฝาแดงมาลง
เนี่ย เดี๋ยวละ
เนี่ย บีสอง
นี่ นี่คือมีสองเหรอ
อ่าบีสองอันเนี้ย
ครับครับ
อ่า
อ่าเรากำลังมาแก้ไขให้เขา
อืมอันนี้บีสองอันเนี้ย
นี่กำลังมาแก้ไขครับ
แต่ฉีดครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียว
อ่า
อ่า
แล้วไม่ได้ทาอ่า
<laughs> ฉีดครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ทา
นี่นะ อ่า
อ่า
เนี่ย
แต่แต่เห็นพฤติกรรม
อ่าเริ่ม
เปลี่ยนแปลง
อ่า
เห็นเห็นชัดเจน
อ่า
อ่า
แต่ก็เหมือนว่าคือ หัวยังไม่ออก
ครับเพราะเรายังไม่ได้ลงฝาแดงยังไม่ได้อะไรเลยนี่แค่สามสหายอย่างเดียว
ลงมา พอ สามสหายอย่างเดียวเนี่ย
นี่ สามสหายอย่างเดียว
อืม แต่ก็เริ่มเนี่ยนะจาก ดูเลยสองบีดได้แค่นี้เนี่ยมันก็
คุณลุง เรา
<laughs> นะ
เราก็จะมองมองเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
อ่า
โอ้นี่มันปุ๊ดปุ๊ดเลยนะคุณลุง
ก็ถึงว่าไง
ปุ๊ดปุ๊ดเลยนะ
อ่า
เนี่ยเริ่มปุ๊ดปุ๊ดเลยนะปุ๊ดปุ๊ดเลยเลย
ก็เริ่มจะเริ่มจะมาแล้วไง
โอ้ เนี่ย
แล้วบางช่วงที่ว่า
คุณ
นั่นจริงๆว่าไม่มีรอยเลยก็เริ่มเริ่มพูด
ครับเริ่มเริ่มผุดผุดผุดเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ายางบอลเริ่มออกนะเนี่ยคุณลุงเนี่ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นไหม
อืม อ่า อ่า ใช่
เนี่ยเริ่ม พุดพุดพุด
อ่า
แสดงว่าเขากำลังขยายเปลือกขยายท่อเนี่ยในหลักการของเขาคือต้นไม้กำลังสร้างพลังงานปรับสมดุลปรับสมดุลตั้งแต่ระบบราก
อ่า
เปลือกลำต้นยันโน่นยอดนู่นเนี่ย
อ่า
เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
แล้วแล้วเนื้อเปลือกเนี่ยจะเห็นเปลือกเขา
จะเขียวอ่าจะเขียวขึ้นเลย
สดใสเลย เขียวขึ้น เนี่ยถ้าถ้าแบงค์เป็นคนกรีดแบงค์จะรู้ใช่ไหมว่ามันนิ่มจริงๆเนาะนิ่มมือเลยนะ ทั้งๆที่ไม่ได้รับมีดมาใช่ไหม
ใช่
แล้วเราดึงตอนดึงเนี่ยมันรู้สึกนุ่มเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห นี่แค่แค่พ่นยังไม่ได้ทาฝาเขียวนะเนี่ย
ก็
ยิ่งทาฝาเขียวยิ่งนุ่มยิ่งกว่าอีกนะ <laughs> มาทาเลย <laughs> ใช้เลย
ค่าต้องกลับไปก่อน
แบงค์แบงค์จัดการเลยทาเลยจะได้ฝึกไว้
เพราะว่า มันจะอีกสองวัน
ฝึกไว้ฝึกไว้
พอไปแล้วอัดไปถึงฝั่งโน้นกลับมาก็ ส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะเว้นสองเว้นสามนะ
อืม
กรีดนะ
โอ้ทำไมเว้นเยอะนะ
เอามันไปโดยธรรมชาติไง
เพราะมันมันไปไม่ได้เลยโอ้เพราะว่า
ฝ่าจะครบรอบนะถ้าพูดตามภาษาบ้านเราอ่ะฝ่าจะครบรอบ
ครับ ครับครับ อืม
คือเนี่ยอย่างฝั่งนี้เนี่ย อ่า ไปแล้วเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าไปแถบบ้านที่เราลงไปดูครั้งแรกเนี่ย
โน้นอีกอ๋อครับ
อีกวันหนึ่ง
ครับ
จากด้านโน้นลงมาก็อีกวัน
ครับ
อันนี้วันที่สี่ถึงจะ
ย้อนกลับมาโอ
อ่า
้
คือให้เร่งยังไงก็ช่าง อย่างน้อยต้องเว้นสองวัน
อืมมันก็จะลงรอบของมันพอดีอยู่
เต็มเนี่ยไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะแต่มันจะเป็นเบอร์ของเขาอะเนี่ยเป็นเบอร์ของเขา
ครับ
จริงๆเขาก็จะเรียกถ้วยกิโลกันแหละ
อืม
คือลิตรอะถ้วยลิตรอะ
อืม
ขนาดเนี้ย
ส่วนใหญ่มันที่มันไม่เต็มกิโลเพราะหนึ่ง เอ่อมันมีน้ำเนาะมันจะเบา
มีน้ำมีน้ำแล้วก็รูพุน
อ่า
เออผมอยากให้ สังเกตนะว่าเราใช้ตัวฝาเขียวก็ดีเดี๋ยวมันจะมีสารจับใบของไอ้เอ้มีสารของไอ้ ของไอ้นี่อีกนะที่จับก้อนอีกนะ คุณลุงยังไม่ได้เอามาไอ้ตัว อ่า
แทนน้ำกรดเนี่ยนะ
อ่าที่ทานน้ำกรดอ่ะคุณลุงยังไม่ได้เอามายังอยู่ในรถเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังแต่วันนี้คุยเรื่องนี้ก่อนคนที่เขาใช้ฝาเขียวนะ
เหรอ เหรอ
เขารู้เลย ยางไม่ฝ่อ ไม่มีรู
อืม
ไม่มีรูเนื้อมันจะแน่นน้ำหนักจะดีแสดงว่าก็หนึ่งกิโลมันก็จะได้หนึ่งกิโลใกล้เคียงหรืออ่าเก้าขีด
อืม
เก้าขีดกว่าๆเนี่ยนั่นแหละที่ที่มันหายไปก็จะเป็นจากน้ำน้ำที่มันออกไปเนี่ย
คือตอนนี้ที่ผมกรีดกันเนี่ย อ่ายางพันเจ็ดเนาะ
ครับ
พันเจ็ดเนี่ยหัวเฉลี่ยแล้วยังไม่ได้ต้นละครึ่งกิโล เอาต้นที่ไม่ออกด้วยนะต้นเล็กๆที่เราว่าเนี่ยหมายถึงว่าตีเฉลี่ยเลยเนี่ย
อืม เอาครับครับครับ เทเฉลี่ย
จากต้นที่ออกเยอะ
ครับ
ไปเฉลี่ยใส่พวกต้นน้อยเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้
ครึ่งโล
ครับ
อืม
ใช่ไหมก็ท่านลองคิดดูอย่าง
มันก็ ตัวตัวตัวเลขยังห่างเยอะนะ
เออพันเจ็ด
ยังห่างเยอะครับ
แล้วได้แปดร้อยกิโลอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ถึงก็ยัง
อืมมันไม่ถึงไม่ถึงครึ่งของเขาอืม
อ่า ที่เจอมานะ
ครับ เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับสภาพไป
อืม
ที่ผมบอกแล้วไงเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีปิดหน้าเปิดคำว่าปิดหน้าแล้วเปิดนี่ต้องน้ำยางต้องไหลเลยนะ
อ่า
ในสูตรของผมนะ กรีดมีดแรกต้องออกเลยนะไม่ใช่ว่าต้องมารอกระตุ้นห้าวันนะไม่เอานะ
เออ
ห้ามีดไม่เอานะเราไม่เอานะเรื่องนี้เราไม่คุยกันเราจะคุยว่า
อ่า
ก่อนจะกรีด ให้ฉีด แบบถังเราเนี่ยใส่สภามาพ่นพ่นก่อนสามทหารมาพ่นกระตุ้นครับเจ็ดวันกระตุ้นก่อนพอถึงปุ๊บกรีดกรีดปุ๊บออกเลย
อ่า
มันต้องอย่างนั้นการทำงานต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่ เฮ้ยมาวะไม่มาวะเดี๋ยวรออีกมาไม่มาโอ้โหผ่านไปห้าวันห้าดิห้าไม่ห้ามีดยังไม่รู้อันนั้นโดนแล้วโดนแล้วนั่นแหละแสดงว่าเราโดนสารเร่งแต่ถ้าฟัง
อ่า
MAX4 พูดผมพูดจะไม่พูดแบบนั้นคือมีดแล้วต้องออกเลย
อ่า
มีดแล้วต้องออกเลยนี่แหละคือความสะใจของผมตรงนี้
ใช่
ผมสะใจตรงนี้เดี๋ยวก็คอยดูกันคอยดูกันว่าถ้าเราใช้ในระบบของผมอ่ะ
อ่า
มันนอกจากจะฟื้นฟูสวนแล้วอ่ะมันจะฟื้นฟูอะไรให้เรามันจะให้อะไรกับเราในวันข้างหน้า
อ่า
แล้วทำไมฝนตกอ่ะเรายังมีน้ำยางขายได้ทำไมคนอื่นไม่ไม่มีน้ำยางขาย ของเรานี่ น้ำเต็มถ้วยเลย หยอดหยอดไปคนคนคนมียางมาแล้วสาดน้ำทิ้งเอายางไปขาย ของผมแบบนี้นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องไอสารจับยางของ MAX4 ให้ฟัง
อ่า
อ่าคุณลุงยังไม่ได้เอามา
บอ
ตรงนั้น แค่นี้ผมดีใจแล้ว
อืม
ผมอุ่นใจแล้ว
เอาผมก็อุตส่าห์เนี่ยเออ ยังซึมให้เห็นนี้เออยังมันก็พอมีแหงนะ
แต่ไหลไหลจ๊อกลงมาเลย
อ่า
ไหลไหลไหล
แล้วหัวออกดีแล้ว แต่นี้ต้องมาเอาแบบท่านว่าเอาฝาแดง
นั่นแหละเอาฝาแดงลง
อ่า
เนี่ยอีกเดี๋ยวทิ้งไปสักสองสามวันเนาะ มา มาเอาฝาแดงทาเลยนะ นะไม่ต้องกรีดนะ ไม่ต้องกรีดนะ
อืม
ก็เพราะว่ามันมีเชื้อของไอ้ฝาเขียวอยู่แล้วไงเมื่อกี้เราเอาฝาเขียวลงไปแค่ถึงมาก็จะก็ทาปกติอ่ะ ไม่ต้องไปกรีดเปิดหน้ากรีดใหม่ไม่ต้องอะไรเพราะมันมีเชื้อไอ้ที่บอกว่าที่เราเปิดหน้าต้องให้เปิดหน้ากรีดใหม่ตั้งหน้ากรีดใหม่แล้วเอาฝาแดงทานะหมายว่าเขาไม่เคยเจอเราเลย
อืม
เราต้องการให้มันซึมเข้าไปในระบบใช่ไหมครับในในท่อใช่ไหม
เออเออ ใช่ไหม
อ่ะแต่พออีนี้เขาเจอแล้วเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลามา มาลอกขี้ยางหรือมานั่นเราแค่ทาทับลงไปเลย
เออ
มันจะทำให้งานเราทำงานสะดวกขึ้นแต่เปลี่ยนจากฝาเขียวมาเป็นฝาแดงซะเท่านั้นเอง
เออ จะเร็วขึ้น
อ่าจะเร็วขึ้นแล้วตอนนี้เวลาที่ไอ้ที่เราบอกฉีดเราทาค่อมค่อมแผลไว้อะประโยชน์ของมันคือมันเข้าไปในเนื้อของไอ้ใต้แผลไง
อ่า
เข้าไปเนื้อในนั้นเข้าไปของมันเองประโยชน์ของมันซึมเข้ามันของมันเข้าไปลึกเข้าไปในนั้นส่วนไอ้ตรงแผลก็จะไม่ต้องกลัวว่าจะมีเชื้อลงเชื้อรามาไม่ต้องกลัวหายไปไอ้ข้างบนเป็นนู่นขึ้นไปยอด
มาซึมมาซึมมันมัน
ที่ว่า ค่อมแผลเนี่ยมันได้สามทางเลยนะคุณลุง
อ่า
ได้ไอ้เหนือแผลขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นยอดนะ
อ๋อมันขึ้นไปด้วยเนาะ
ใช่มันดูดจะเข้าท่อน้ำเลี้ยงไง
เออ เออเออ
มันเข้าท่อน้ำเลี้ยงก็ดึงขึ้นไปยอดมันก็ไปพายอดแตกใบดีงามสังเคราะห์แสงดีมันก็ตกวนกลับมาเป็นน้ำยางให้เราเวลาเขาลงมาเนี่ยเขาลงจากข้างบนลงมานะคุณลุง
ใช่
มามาที่โคนโคนต้นแล้วก็ถึงจะย้อนขึ้นให้เรานะ
อ่า
ระบบเขาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้นะ
เออ
แล้วเรากรีดปุ๊บน้ำยางก็ออกผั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 กให้เรานะแต่เขามาจากยอดนะดิ่งเข้ามา
แล้วค่อยคือ
ขึ้นเพราะสวนขึ้นอย่างนี้เหมือนรูปตัวยูอ่ะแบบนั้นนะนั่นนะนี่คือหลักการของเขา
เออ หมุนขึ้นไปทางเก่าอีก
ครับ ใช่ใช่ อิทธิพลของเขามันเป็นอย่างนั้นจริงที่มันจะเป็นกระจกแวบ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 เหมือนหลังคาโบสถ์อ่ะ
อันนี้ก็ลองดูสิ
อ่ะน่ะ
ท่านมองคืนไปเลย
เนี่ยเนี่ย
ระหว่างสี่แถวนี่นะไล่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวเนี่ย
น่ะ นั่นแหละนั่นแหละ ครับ ครับ
พวกนี้โดน
โดนสะโดน
ของเราหมดสามหายหมด
หมดแล้วใช่ไหมนั่นแหละ
อ่าแต่ไปทางนู้นยังไม่ได้ให้เลย
นั่นแหละ ครับ
ที่ผมบอกกับท่านไงว่า
ครับ เรามี
ถังเดียวสองร้อยลิตรหมดได้ได้แค่เนี้ย
หมดตรงนี้
เอา ผมก็เลยเลิกมาเป็นเป้ไงบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวฉีดสู้ไม่ได้แน่
เพราะว่ามันกินเอ่อเครื่องพลังงานมันดูดน้ำไวมันเป็นสายพ่นอ่ะมันก็
อ่า
ดูดปื๊ดมันแรงไง
มันแรงครับมันแรงเฉยแต่ทำให้แฉะ
ครับ
แต่ว่ามันแรงอ่ะมันจะเปลืองไง
ครับ
กว่าเราจะเดินไปเนาะ
ใช่พอเราจะเดินแล้วแล้วเรา ถ้ามันเหมือนเป้ถ้าเป้นี่มันเจาะจงได้เลยไงมัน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 พักได้หยุดได้นั่นแหละ
อ่า เราหยุดได้ไงอ่า อันนั้นมันต้องไปตลอดไง
ครับเนี่ยเนี่ย
ก็เหมือนนะต้นนั้นน่ะไอ้ต้นนั้นก็แค่ฉีดไง
ครับ
ที่มันออกตลอดที่เราว่ากันเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ต้นบนน่ะ
โนต้นบนน่ะ
บนสุดน่ะ
ไอ้นั่นออกดี
จากที่เคยออกขี้ผีอ่ะ
นั่นออกตลอดเลยมันมีพลังงานแล้วมันได้พลังงานแล้วไอ้ต้นนู้น
อ่า ก็เนี่ยผมเป็นคนชอบลองอ่ะ
อืม
ถ้า
คือ
ใครว่า